สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ วันนี้ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็มาปะกั๋นแหมเนาะ เป๋นวันตี้ 2 งานตานก๋วยข้าวสลาก สมาคมจาวเหนืออีสานก็นะ เหมือนก๋านมาทอดกฐินตวยนะครับเนาะ ตี้วัดวังบ่าพร้าว เป๋นวันตี้ 2 วันนี้ก็นำโดยประธานชมรมชาวเหนือ คุณสุรพล สำริดเหมือนเดิมเนาะ จะเป๋นคนถือป้ายเข้าไปนำกฐินหรือว่าก๋วยสลากเข้าวัดนะครับเนาะ วันนี้ก็เจิญป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อประเพณีของสมาคมจาวเหนืออีสานนะ ว่าก๋านตานก๋วยข้าวสลากมันเป๋นจาใดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ว่าพิธีตังเหนือเฮาเนาะ ตังคนเมืองล้านนาเปิ้นเยียะกั๋นจาใดนะ ตังเหนือเฮาเนาะ จาใดก็ขอเจิญป้อแม่ปี้น้องได้ติดต๋ามผ่อเด้อครับผม ก็มีภาพสวยๆ งามๆ นะครับเนาะ วันนี้จาใดก็บ่ดีพลาดนะครับเนาะ งานก๋านฟ้อนเล็บด้วยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เจิญติดต๋ามนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็กลองยาวเขาก็เริ่มโห่และเริ่มตีกลองฮะ ก็จะนำขบวนของสมาคมชาวเหนือนะครับผม ชมรมชาวเหนือก็น่าจะนำขบวนเข้าไปในวัดครับผมนะฮะ ตอนนี้มีทีมงานนะครับผม ครับผม นี่ก็เริ่มตีกลอง เริ่มนะครับผม นะ ดูครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม ของสมาคมนะ ชาวเหนือก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับผม ก็นำขบวนเข้าวัด ไปที่วัดนะฮะ วัดวังมะพร้าวนะฮะ อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา หรือว่าวัดพุทธหัตถกาชัยมงคลนะครับผมนะ บรรยากาศก็มีการขายของนะ ชมบรรยากาศรอบๆ ข้างเลยครับ นี่ก็เป็นถนนหลักนะ ถนนเพชรเกษมนะ ไปถึงวิ่งทางออกไปปัตตานีนะครับผม นำขบวนนะ ขบวนเดินแล้วนะครับผม นะครับผมนะ นำโดยประธานคุณสุรพลนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสมาคมชาวเหนืออำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับผม โอเคครับ ตอนนี้ขบวนก็มาถึงเข้าในวัดนะครับ นำโดยคุณสุรพลเป็นประธานชมรมชาวเหนือนะครับผม ถือป้ายมาครับผมเนาะ มานะครับผม ก็นำขบวนครับผมเนาะ นี่ครับ ขบวนก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผม น่าติดตามเนาะ สวยงามขนาด เป๋นขบวนของคนชาวเหนือเนาะ งามปะล้ำปะเหลือ เหลือแหมน้อยเดียวเนาะ เออ เหลือแหมน้อย เหลือแหมน้อยเดียวจะเต็มแน่ เหลือแหมน้อยเดียวครับ โอ้ นี่งามแต๊ ตุงเนาะ เราตังเหนือเขาว่าตุงเนาะ ตุงก็สวยงาม คนเนี่ยคนงามครับ คนนี้นะคนงามดี
คนงามที่สุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวกิ๋นขนมเส้นฟรีสักถ้วยเลย
กำเดียวก็บ่งามอะ
ครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม ว่าจะนำขบวนนะ เดี๋ยวเข้าไปในสำนักสงฆ์ บรรยากาศนะครับ การต้อนรับสมาคมชาวเหนือนะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของพี่น้องนะ พี่น้องคนใต้นะ พี่น้องคนใต้นะ ที่มาต้อนรับ ค่อนข้างจะสวยงามนะ เป็นการฟ้อนในกลุ่มของชมรม อาจจะเป็นชมรมแม่บ้านของ ระหว่างวัดวังมะพร้าวนะฮะ ที่คนที่ในกลุ่มของ
เป็นแถวเลยนะคะ ดอกไม้
บรรยากาศบรรยากาศให้ดูนะ
นะคะ จบแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ
สวยงามนะครับผม
ขอบคุณ
สามนะครับ ได้นะครับ ใคร
และนี่ก็ตอนนี้ของสมาคมชาวเหนือนะครับผม นะ ตอนนี้มีการฟ้อนแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็มีฝนตกมาเล็กน้อยฮะ แต่ตอนนี้ก็
ครับ เป็นพิธีหลัก
ฟ้อนนะครับผม
เรารู้กันแต่ในทีวี ทีนี้ ชมรมพี่น้องชาวเหนืออีสานเข้ามา
เป็นประเพณีอันสวยงามนะครับ งานตานก๋วยสลากของคนชาวเหนือนะครับ ค่อยๆ พอนะครับ ครับ ป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ ก็มีจาวบ้านเปิ้นก็มาผ่อก๋านฟ้อนรำของฟ้อนเล็บ ทางเหนือเขาฟ้อนเล็บครับผม บรรยาก มาพอครับ
ค่ะก็เป็นการ ฟ้อนเล็บนะคะของทางภาคเหนือนะล้านนานะคะที่ทางเราสมาคม วัฒนธรรมไทยนะคะทางภาคเหนือล้านนาก็จะมีการฟ้อนเล็บแบบนี้นะคะ
จะหาดูยากน้อยสักหน่อยครับผมประเพณีแบบตานก๋วยสลากของ
ประเพณีของภาคเหนือล้านนานะคะ
ทางเหนือ แต่ว่าถ้าเป็นทางภาคเหนืออาจ จะมีนักอยู่ครับผม แต่ถ้าทางใต้เนี่ยอาจจะหาพอยากหน่อยครับผม ตอนนี้ ก็เริ่มขนย้าย ก๋วยสลากนะครับผมเนาะ ของสมาคมชาวเหนือฮะ เริ่มขนย้ายแล้วครับ
ครับผมตอนนี้ของกินของทานมีนักนะครับมีหลายอย่างนะครับนะยังมี
อ๋อนี่ครับผมโอ
นักอยู่ครับเดี๋ยวยังของเขามันกระบวนยังยาวอยู่เนาะ
้ ครับผมครับ
รอสักพักก่อนจะไปยังมีหลายอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาโอ้ตัวนะครับแป๊บหนึ่งครับเอาของไปวางก่อน
ครับผมขอบคุณครับโจผ้าใบครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับในใครนี่เบิร์ดฮะเบิร์ดเบิร์ดจ้างแอร์นะเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมครับผมนะ ตอนนี้ก็ งานกฐิน
เชิญครับเชิญครับ
ของสมาคมชาวเหนือครับผม
สี่ตัวออกค่ะสี่ตัวค่ะสี่ตัวออกไปเดี๋ยวพักทางเงินด้วยค่ะเดี๋ยวพักทางเงินไปค่ะมาทางนี้เดี๋ยวพักทางเงินพระคุณเจ้าโอเคแล้วเอาออกไปสี่ตัว สามตัวสามตัว ค่ะ
กำลังทยอยเข้ามานะครับผม
พุ่งนะคะ
ทยอยเข้ามานะ
พุ่งไทยนะคะวางเลยหาเลยสำหรับกรรมการที่จะถือเบอร์ฉลากต้นนะคะ กรรมการที่จะถือฉลากต้นอันนี้เฉพาะของชมรมชาวเหนือนะคะ
ก็
ค่ะหาเลยนะคะของใคร
บรรยากาศนะรอบๆงานนะครับผม
แล้วปักยอดด้วยนะคะปักยอดที่พุ่มด้วย หมายเลขเดี๋ยวกรรมการสมาคมชาวเหนืออีสานจะให้นะคะค่ะตรงนี้เป็น
แยกกันนะครับแยกกันนะครับ
การฉลากนะคะ
การฉลากเชิญตรงด้านในครับ
ค่ะประชาชนชาวบ้านอย่าสับสนนะคะ
การฉลากเชิญตรงด้านในครับ ที่เป็นผู้กฐินเชิญในศาลาเลยนะครับ
ต่อไปเลยต่อตรงนั้น
ผมนะครับ
ครับผมตอนนี้ ก็
ที่ผมเรียนตะกี้ที่นำพุ่มกฐินมานะครับ
ยัง สลากก็ เนี่ย
จึงขอความกรุณาให้เขียนชื่อคณะและจำนวนเงินไว้นี้ไม่ใช่
คนห้องว่าก๋วยเนาะก๋วยสลากมันจะมีเบอร์ครับ จะมีเบอร์ไว้ครับผมแต่ละ
ที่ในเต็นท์ตรงนี้นะครับ ในเต็นท์ตรงนี้เป็นของคณะตานก๋วยฉลาก
เบอร์ไว้ แล้วก็จะให้หลวงพ่อนะครับเปิ้นหยิบสลากออกมาว่า
เดี๋ยวท่าน ผู้ใจบุญทั้งหลายจะสับสนนะครับ
ได้ทางไหนแล้วเปิ้นก็จะมานิมนต์ มาสวดนะ
ค่ะค่ะ
เราจะถวายให้ไข่ครับผมเขาก็จะเขียนชื่อครับมันจะมีชื่อนี่ครับผมเนาะ
สำหรับที่ พ่อแม่พี่น้องเอาพุ่มมาเองนะเจ้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเจ้า
เนี่ย นี่ชื่ออะไร
สำหรับพ่อแม่พี่น้องสมาคมชาวเหนือชมรมชาวเหนือทุกท่านนะเจ้า
ชื่ออะไรอย่างเนาะ ถวายไปให้ไผ่นะครับเด้อ
ที่เอาพุ่มมาเอง
นะครับ
แล้วก็อยากจะมาจับฉลากตัวนะเจ้าขอมาประสานทางข้าเจ้าเขาที่โต๊ะนี้ได้เลยนะเจ้าเพราะว่าวันนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยนะเจ้า
บรรยากาศ ติดพุ่มนะฮะเพราะว่า
คือจะมี
ตานสวยเนาะ
กฐินโดยนะเจ้าแล้ว
นี่ไปเนาะ
ก็ตามเปิดสลากตัวนะเจ้าแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่
ครับผม แม่
ทำพุ่มมาเองนะเจ้าก็
เป็น
จะเอาเบอร์ไปร่วมด้วยก็มาติดต่อที่โต๊ะได้นะเจ้า
ยังอธิบาย เนาะ อธิบายเปล่าเนาะ เนี่ยมีก๋านติดยอดพุ่มนี่ครับผมเนี่ย
เพื่อที่จะ จับฉลากนะเจ้า ผ่านก๋วยสลากตวยกั๋นนะเจ้าขอบคุณเจ้า
แล้วก็จะเขียนจื้อถวายไปหื้อใผเนาะ แล้วหน้าลำปางนี่บ่เข้าใจ๋เนาะ
กรรมการช่วย
แล้วไปอยู่เจียงใหม่ได้จะได
ดูแลหน่อยนะเจ้า ต้นไหนที่ยังบ่มีเบอร์
เอา อยู่หาดใหญ่แหละ เออ นี่คนลำปางกะ
เจ้า
ลำปาง
พะเยา พะเยาก็แม่น ลำปางก็แม่น
เออ แต่ว่าหน้าลำปางอยู่พะเยาจะไดนี่ <laughs> ใช่ไหม อ๋อ ป้าคนลำปาง เปิ้นหน้าลำปางนะ ก็ได้ถามเปิ้นจะไดว่าหน้าลำปาง ไปอยู่ อันนี้ก็ นี่มันจะแผลโจผ้าใบก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ยัง โอ้โห วันนี้ไลฟ์สดเหมือนกันนี่
เออ ก็เนี่ย ที่เป็นเดี๋ยวผม
นะครับผมเนาะ แต่นี่ผมเอาบรรยากาศฮะ ก๋านติดพุ่มนะ อันนี้คือบ่ใจ้ยอดกฐินนะฮะ
ครับ ท่านที่ผู้เดินทางมาถึงครับ
ถวาย
ผู้เรียนเชิญที่
พุ่ม
โรงอาหารก็
ที่ผมบอกว่า
ยกเว้นคณะของตานก๋วยสลากนะครับ
ตานก๋วยสลากเนาะ เดี๋ยวจะ มันจะมีใบ
ยกเว้นนะครับ
ใบ ครับผมเนี่ย
คุณพี่ก็บอกว่า
ถวายวัดนี้หมายมี
เดี๋ยวค่อย
ใผจื้อหยังถวายใผเนาะ เดี๋ยวหลวงพ่อเปิ้นก็จะมาหยิบสลากครับผม
ส่วนท่านอื่นนะครับ เรียนเชิญครับ
นะ เนี่ยเป๋นงานตานก๋วยสลาก
ที่นำพุ่มกฐินมาเชิญที่ศาลาเลยนะครับ
บรรยากาศเนี่ย ข้างหน้าอาจจะเป๋นพุ่มกฐินเนาะ
เจ้า พ่อแม่พี่น้องเฮานะเจ้า ขออดทนหน่อยนะเจ้า เพราะว่านะเจ้า
พุ่มกฐินนะครับ พุ่มกฐินเชิญที่ศาลาเลยครับ
พุ่มกฐินเขาก็ต้องถวายให้วัดเลยครับผม
ครับ เชิญศาลาด้านบนครับผม
ครับผม นี่คือเป๋นขัน เป๋น
ท่านเห็น
ก๋วยสลากนะเนาะ
ด้านในเต็นท์นี่เป็นพุ่มเงินอยู่นะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจครับ พุ่มในเต็นท์ตรงนี้เป็นของคณะตานก๋วยสลากนะครับ ของพี่น้องชาวเหนือ
ชาวเหนือเนาะ
วันนี้ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมในพิธีทอดกฐินวันนี้ด้วยนะครับ
ปั๊บเปิ้นก็
แต่พิธีมันจะต่างกัน ของเขาทำในช่วงเช้านะครับ เสร็จในช่วงเช้า พอช่วงบ่ายเป็นพิธี
ยอด
กฐิน
นักน้อยครับผม นะครับ แล้วแต่ยอดเนาะ ครับเด้อ ติดตามต่อไปนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามได้เด้อ นี่ก็มาถึงไปนะ เจ๊ก้อยก็เขียนจื้อแล้วเนาะ ห่อข้าวห่อน้ำนะครับ นี่ก๋วยสลากนะครับ จะมีกู้อย่างครับผม จะมียอดเลยเนาะ นะครับ ที่ผมเป็น
ค่ะ
นี่
กรรมการช่วยดูนะคะ
หลวงป้อเด้อ
แต่ละพุ่มแต่ละพุ่ม
หลวงป้อ
พุ่มกฐินไหมครับ ถ้าพุ่มกฐินเชิญที่ศาลาด้านบนเลยนะครับ
เบอร์ 19 ครับผมเด้อ นี่เด้อ ถ้าเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 หลวงป้อโชคดีนะครับ
ครับ ถ้าพุ่มกฐินเชิญด้านบนครับ ครับ เชิญด้านนี้ครับ พุ่มกฐินเชิญในศาลาเลยครับ
ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็ขอกล่าวคำขอโทษด้วย จะได้กับป้อแม่พี่น้องสักหน้อยนะครับเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปงานตานก๋วยข้าวสลากหื้อมันเสร็จเรียบร้อยจ๋นเสร็จพิธีนะครับเนาะ ก็พอดีก็มีธุระเรื่องงานด้วยครับผม ก็บ่ได้ บ่ได้ถ่ายต่อเนื่องจ๋นจบพิธีก๋าน จ๋นก๋านนับเงินเข้าวัดเข้าวา ว่ายอดได้เต้าใดในก๋านมาตานก๋วยสลาก หรือว่าก๋านทำกฐินตวยครับผมเนาะ ก็บ่ได้อยู่เถิงประมาณนั้น เถิงบ่าย 3 โมงครับผม พอดีก็มีธุระเรื่องก๋านเรื่องงาน จะใดก็ขอสมาป้อแม่ปี้น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ได้ถ่ายหื้อจบคลิป แต่ว่าก็มีเปื้อนโจผ้าใบนะฮะ ตี้ว่าถ่ายคลิปมาหื้อ เพราะว่าศรัทธาป้อแม่ปี้น้องต๋อนตี้ว่าเสร็จพิธีแล้วก็ปากั๋นเอาเงินเข้ามาในศาลาวัดนะครับเนาะ ก็มาจ้วยกั๋นนับยอดเงินกั๋นครับผมว่า กฐินจากตังนอก กฐินมาจากสมาคมจาวเหนือนะครับเนาะ ก็รวมๆ กั๋นมาในหั้นครับผม รู้สึกว่ากฐินสมาคมตี้นับยอดเนาะ ตี้ว่าเปื้อนโจผ้าใบแจ้งก็ได้เงินอยู่ยอดอยู่ประมาณ 200,000 ป๋ายครับผมเนาะ ประมาณเกือบ 250,000 ได้ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป๋นความสำเร็จ หรือว่าปีติยินดีกับป้อแม่ปี้น้องทุกคนเนาะ มีตี้ปีติศรัทธาเนาะ แม่คนจาวเหนือ หรือว่าจาวเหนือ สมาคมจาวเหนืออีสานของเฮาเนาะ ตี้ว่าได้ก๋านร่วมทำบุญไปในสำนักสงฆ์หรือว่าวัดวังมะพร้าวเนาะ แต่ก่อนเป๋นสำนักสงฆ์นะครับเนาะ ก็ความเจริญเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนเป๋นวัดวังมะพร้าว จื้อเต๋มแต๊ก็จ๋ำบ่ได้ จ๋ำได้ว่าวัดวังมะพร้าวครับเนาะ เปิ้นจะคุ้นหูคุ้นจื้อกั๋นในอำเภอนาม่อมครับผมเนาะ ในคลิปท้ายๆ ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็เก็บภาพสวยๆ งามๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้องทุกคนทุกคนนะเนาะ ใผตี้เป๋นจ้างฟ้องจ้างฟ้อนของสมาคมจาวเหนืออีสานก็ผ่อเอาคนเดียวเด้อ ตี้ว่าโชว์ลีลาเนาะ ใผงามบ่งามก็ผ่อคนเดียวนะครับเนาะ ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็ขอสมาตวยนะ ตี้ว่าถ่ายฮูปใผมาบ่งามก็บ่ดีว่ากั๋นนะครับเด้อ ก็พยายามจะถ่าย เดี๋ยวคราวหน้าก่อนครับผมนะ จะเปลี่ยนใจ๊กล้องถ่ายด้วยครับผมเนาะ จะได้ฮูปสวยๆ งามๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้อง สุดท้ายนี้จะใดก็ฝากป้อแม่ทุกๆ คนดูแลสุขภาพเด้อ ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ